การรักษาผ่านสายสวนเนี่ยแผลและก็การบาดเจ็บกับตัวคนไข้น้อยที่สุด และก็เล็กที่สุดนะครับ มักจะได้ผลการรักษาที่ดีกว่าในคนไข้กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงๆนะฮะ เช่นคนที่สูงอายุนะครับ คนที่มีโรคประจำตัวมากๆนะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะมีแพทย์ที่เรียนจบ หก ปีนะฮะก็เป็นคุณหมอทั่วไป เรียนต่ออีกสักพักหนึ่งนะฮะจะเป็นคุณหมออายุรกรรม เรียนต่อทางด้านโรคหัวใจนะฮะก็จะเป็นคุณหมอหัวใจ และหลังจากเรียนจบทางด้านโรคหัวใจแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมามีคุณหมอที่แยกเฉพาะทางลงไปอีก ก็คือ Intervention Cardiologist หรือว่ามัณฑนากรโรคหัวใจเนี่ยนะครับ ก็มีหน้าที่ในการ รักษานะฮะภาวะโรคหัวใจผ่านทางสายสวนนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยขอบข่ายการรักษาก็ค่อนข้างกว้างนะฮะ เรื่องของเส้นเลือดก็ได้ เรื่องของความผิดปกติของหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นผนังห้องหัวใจรั่ว ลิ้นหัวใจตีบนะฮะ หรือว่าลิ้นหัวใจรั่วบางชนิด ก็สามารถรักษาผ่านทางสายสวนได้แล้วในปัจจุบันนะครับ เมื่อเทียบกันระหว่างการผ่าตัดแบบเปิดหน้าอกนะครับ เพื่อจะซ่อม เส้นเลือดหัวใจ หรือว่าลิ้นหัวใจก็ตาม กับการรักษาผ่านสายสวน ซึ่งมีแผลขนาดเล็กเพียงแค่ไม่กี่มิลลิเมตรเท่านั้นเนี่ย การรักษาผ่านสายสวนเนี่ยมักจะได้ผลการรักษาที่ดีกว่าในคนไข้กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงๆนะฮะ เช่นคนที่สูงอายุนะครับ คนที่มีโรคประจำตัวมากๆนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าการรักษาแบบผ่าตัดเนี่ยจะหมดความสำคัญไปนะครับ การรักษาแบบผ่าตัดเนี่ยก็ยังมีความสำคัญอยู่ในคนไข้ที่ มีความผิดปกตินะบางชนิดนะครับ เช่นหลอดเลือดหัวใจตีบเยอะๆเป็นหลายๆเส้นนะครับ พวกนี้เนี่ยการรักษาด้วยการผ่าตัดก็ยังคงมีบทบาทนะฮะที่ดีกว่าการรักษาผ่านทางสายสวนอยู่ครับ ในปัจจุบันเนี่ยแพทย์มัณฑนากรหัวใจเนี่ยก็สามารถที่จะรักษาหลอดเลือดได้หลายบริเวณครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดหัวใจอย่างที่เรียนให้ทราบ โรคหลอดเลือดที่ขานะครับ โดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นเบาหวานนะฮะ และมีความเสี่ยงที่ต้องตัดขาเป็นแผลเรื้อรัง รอยรั่วนะฮะของผนังห้องหัวใจนะครับ ด้วยการกางร่มนะฮะ เปลี่ยนลิ้นหัวใจผ่านทางหลอดเลือดนะฮะ ในปัจจุบันนี้ก็เป็นที่นิยม เช่นการทำทาวี่นะฮะ ก็คือการเปลี่ยนลิ้นเอออติกผ่านทางหลอดเลือดนะฮะ การซ่อมนะฮะลิ้นหัวใจที่รั่วนะครับ ผ่านทางสายสวนเช่นเดียวกันครับ เนื่องจากว่าโรคหัวใจเนี่ยเป็นโรคที่รวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะฮะ การรักษาตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยก่อนที่หัวใจเนี่ยจะแย่ไปซะก่อนเนี่ยจะทำให้เรามีโอกาสที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงเดิมมากที่สุดนะฮะ การรักษาอะไรที่จะเหมาะสมกว่ากัน ซึ่งทีมแพทย์ของทางโรงพยาบาล Nakornthon เนี่ยก็จะมีการปรึกษากันนะครับว่าวิธีรักษาแบบไหนที่เหมาะสมมากที่สุดนะฮะในคนไข้แต่ละคน ซึ่งคนไข้แต่ละคนนั้นก็จะมีความเสี่ยงนะฮะและก็โรคต่างๆเนี่ยซึ่งไม่มีความเหมือนกัน จำเป็นที่จะต้องมีการรักษาเฉพาะตัวของคนไข้คนนั้นๆนะครับ